วัลค ah. uh ือ Great w o m e n Leader Award ค่ะขอนแหละดูย awesome. ิ <c oughs> okay. mm ่งใหญ่ก็ดีใจเป็นเรื่องธรรมดานะคะเวลาได้รางวัลก็ต้องยินดีเป็นเรื่องธรรมดาทียิ่งก็เป็นรางวัลที่แบบดูทรงคุณค่าก็คงจะเป็นเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากทำอะไรที่ดีๆต่อไปนะคะเพราะว่าก็ทำอะไรมาเยอะแล้วเนาะ อายุอานามก็มากแล้วไปไหนมาไหนคนก็ชอบถามว่าเมื่อไหรจะเลิกทำงานสิก็ยังไม่ยังตั้งใจจะไม่เลิกอะค่ะยังยังมีความสุขที่จะทำงานแล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขอยู่คือเป็นอีกหนึ่งวันเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะคือบังเอิญโดยส่วนตัวที่ไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรกับเรื่องของการแบ่งแยกเพศเท่าไหร่นาะปกติตัวเองก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเท่าไหร่แล้วก็ ที่ผ่านมาต้องบอกว่าการเดินทางมาก็ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาใดๆอันเกิดจากความเป็นผู้หญิงของเราก็เลยทําให้เรารู้สึกถึงความเท่าเทียมกันมาโดยตลอดนะคะแต่ไงก็ตามแต่ในนามของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดีใจนะคะที่มีคนเห็นคุณค่าแล้วก็ให้รางวัลเมื่อีที่บอกว่าเคยมีคนตั้งคถามว่าเมื่อไหร่เราจะหยุดเมื่อไหร่เราจะเกษียณอะไรอย่างเงี้ยคงเป็นช่วงวัยเนอะพอถึงวัยหนึ่งก็มักจะมีคนเจอหน้าไม่รู้ถามอะไรเขาจะถามว่า แล้วแล้วพี่ทําเยอะไงคะคือพี่พี่ก็ว่าพี่ก็ทําเยอะเกินไปเนาะทำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นปกติที่เจอคนแล้วชอบถามว่าแบบพี่จะทําไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ตั้งใจตอบมากเลยค่ะว่าจะทําไปเรื่อยๆจนกว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกไม่มีความสุขแล้วก็จะเลิกเองพี่ฉอดก็ตอบเข้าไปแหละ รู้สึกส่วนตัวคือไม่ชอบที่จะคิดว่าเมื่อไหร,ร่จะเกษียณเพราะถ้าบอกว่าอีก3ามปีจะเกษียณเนี่ยมันหมายความถึงว่าเรากำลังจะทํางานเพื่อรอวันนั้นออก็เลยไม่ตั้งแล้วกันว่าเป็นวันไหนก็จะทำไปเรื่อยๆรู้สึกว่าแบบสังขารไม่ได้แล้วหรือไม่สนุกแล้วไม่มีความสุขแล้วก็ค่อยเลิกละกัน ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบังเอิญบางเอิญบางคะว่างานของพี่มันเป็นงานที่ทําให้คนอื่นมีความสุขเั้นเวลาที่เราทําอะไรลงไปแล้วมีคนบอกว่าดีจังเลยชอบจังเลยสนุกจังเลยมีความสุขจังเลยมันก็เลยทําให้เราเรามีพลังมันเป็นมันเป็นพลังที่ตีโต้กันไปมาแล้วพอเราได้รับพลังอันนั้นเราก็อยากทําอยากทําต่อไปให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรนะื่อยๆมีไหมคะ ไปตามโรงเรียนตามมหาวิทีายัยไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่แก่ๆอย่างเราเลยค่ะเด็กๆบางทีเขาก็หมดไฟเขาก็รู้สึกว่าไม่มีกําลังใจไปต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีโอกาสได้ไปไปพูดคุยไปเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนทัศนคติหรือวิธีคิดพี่ว่า m i n d ซ e t สาคัญนั้นบางทีเราก็คุยกันถึงเรื่องของ m i n d ซ e t ว่าคนเราอยู่ที่วิธีคิดค่ะถ้าวิธีคิดของเรา,เราคือเรายังไปต่อได้เราก็จะไปต่อได้หรือถ้าวิธีคิดของเราวันไหนที่แบบเราไม่ไหวแล้วเราต้องหยุดมันก็ต้องหยุด มีเรืมีมีบอกนะวิธีคิดจากซับซุงฟรีอะไแบบเออทำยังไงอันนี้มันก็มีหลายๆอย่างค่ะที่ที่เราจะใช้คุยกันแล้วเวลาที่เวลาที่เราจะเปลี่ยนท่าท้กติหรือวิธีคิดกันเช่นให้เราคิดไปเลยว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลงค่ะทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้หมดวันนี้เบื่อเดี๋ย ب, พวพรุ่งนี้ก็หายวันนี้เซ็งพรุ่งนี้ก็หายวันนี้เศร้าพรุ่งนี้ก็หายวันนี้มีความสุขก็อย่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติก คือก็ดันไปสัญญากับพวกมันไว้ว่าจะไปด้วยบางที่บางประเทศไม่น่าไปเลยเช่นล่าสุดไปบราซิลนั่งเครื่องไปกับ30ชั่วโมงเพื่อไปโชว์แล้วก็กลับก็ไปค่ะก็สัญญาต้องเป็นสัญญาที่เบิร์ดบอกไว้ก็อยากไ่ล้งไปทุกที่ก็ตอนนี้สักจะเริ่มแบบ มันลูกมันเยอะไงค่ะแล้วตอนนี้จากเดิมมันสิบสองคนไปที่เดียวเราก็ไปได้แต่ตอนนี้ลูกเขาเริ่มแยกกันครูพาเวลไปนี้สายละคนไปอะไรเงี้ยพี่ก็จะแยกตัวไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็จะมีน้องผู้หญิงอีกสองคนค่ะก็ก็เลยแยกเดินสายกันไปไปทุกที่ไม่ได้ไม่ไหวแว๊บไม่ไหวคนลูก้อยใจมีค้าอะไรนะคะคนลูกน้อยใจไมค้าแม่ไม่ไปด้ว ก็ต้องคุยกันละค่ะว่าไม่ไหวจริงๆคนเก่งกันนะคะไม่ไหวจริงๆพ่อุูนะค่ะแม่แบบกูไม่เปลนรอืมทุกวันนี้ก็นะชีวิตนี้ก็ชีวิตนี้ก็เพื่อพวกแกมากแล้ว ไม่ได้เป็นอันทําอะไรของตัวเองแล้วค่ะตอนนี้ก็แต่ว่าคือเขาแต่ว่าคือถึงจะเดินสายไปแบบทัวร์แบบนี้แต่ก็ต้องเตรียมของเด็กใช่ค่ะใช่งานอื่นก็ไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าให้หยุดได้นะคะถึงแม้ว่าจะไปก็ตามก็ยังต้องตรวจบทบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ทำงานทุกที่เลยจริงๆใช่ทำงานได้ทุกที่ทุกวันนี้ดีมากเทคโนโลยีมันช่วยทําให้เราทํางานได้ทุกที่ได้พี่ชมมีช่ยมีวันอยู่ ไม่ช่วงหลังนี้ไม่ได้ไม่ได้หยุดเลยไม่ไม่ได้หยุดนานแบบนไม่มีวันแบบวันี่จะไม่ได้แวจะไม่ได้แล้วจะไม่ได้แล้วแต่แต่แต่บังเอิญอย่างที่บอกขังงานพี่มันไม่ได้มันเป็นงานที่ทําแล้วมันมีฟีดแบะกลับมาสึติว่าเรากาลังทาละครอยู่แล้วตรวจปวแล้วแก้ปวทำไม เรารู้ว่าเดี๋ยวพอละครมันออกไปแล้วคนนี้เขาจะมีความสุขเขาจะสนุกกับมันเนี้ยเราก็จะมีกําลังใจในการแบบที่จะทำเพื่อเขาคคือตอนนี้เหมืนแบบว่าเขาบอกว่าโครงการละครโครงการอะไรอย่างเงี้ยมันแบบยาวมันแบบจะไปต่อไม่ได้แล้วงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานยังเยอะเลยและขิงขิงขิงอยู่ก็ขิงซะงั้นทางี่ยังมีงานเยอะอยู่ค่ะแล้วไม่ไหวอยู่ ไม่ไม่พี่ก็เลยรู้สึกอยู่ว่าเอาจริงๆนะคะคือมันเป็นจังหวะเนาะช่วงเวลาที่มันมีขึ้นมีลงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เล่นให้เป็นกับจังหวะนั้นก็แล้วกันแต่ว่าถ้าแต่ใดก็ตามที่เรายังตั้งใจทํางานให้มันดีอยู่พี่ว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเราก็จะอยู่ได้คือมันจะมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ข้างนอกเนาะเราก็เลยต้องควบคุมที่ตัวเราเองหรืองานของเราเองให้มันดีเอาไว้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะยังไปต่อได้ขอบคุณมาก 有可能。